คุณพ่อครับคุณพ่อ นี่ <laughs> วันนี้คุณพ่อมา ตะลุยโคราชนะครับ
ตะลุยรถตู้
ซื้อ อะไรครับวันนี้
อะไรนะซื้อของกินในรถ
เข้ามา
หรือของกินในรถ
<laughs> breakfast ครับ breakfast ตอนนี้
พี่หลุยกางเต็นท์ห้า
ใช่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นไงฮะ คนเดียวไหวไหมฮะ
ถ้าไม่ไหวมันก็ต้องไหว ผมเนี่ยเล่นฟิตเนสเดียวกับพี่หลุย แล้วก็เขาวันนี้เขาไปวิ่งอยู่ รอดไหมกางเต็นท์
ก็ได้อยู่
จิบจิบครับ
จิ๊บจิ๊บ
จิบจิบหรือซิบซิบจิบจิบหรือซิบซิบเลือก
ประเด็นหลักคือเราต้อง ครับ
ผมว่าไปกางเต็นท์ลูกเสือก่อน
อันนั้น <laughs> ไปกาง
กางเต็นท์ลูกเสือก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าป่า
ต้องไปกางเต็นท์ลูกเสือก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าป่า
ใช่ ใช่แล้วก็ไปงัดเงื่อนรอดก่อนให้ได้ก่อนแล้วค่อยไป
เงี้ย ผูกเชือกก่อน
เออ นี่สุมไฟเป็นยังไม่รู้เนี่ยตาหลุยเนี่ย เออ รู้ไหมว่าการสุมไฟเขาสุมยังไง เออ มันต้องมีไฟแช็กนะ
ต้องมีไฟแช็กด้วย
มันต้องมีไม้นะ ต้องมีเชื้อนะ
นี
เดี๋ยว่ กลางจะไปเผาเต็นท์เผารถอีก แล้วเดี๋ยวก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็
แน่นอนครับ
แฟนก็หงุดหงิดอีก
กำลังตั้ง
เอ้ยแฟนเข้าไปด้วย ไปด้วยไหม
บินเดี่ยวครับบินเดี่ยว
เป็นเดี่ยวโอ้สบายอุ้ย เย้ในที่สุดมาแล้วแรปเตอร์ทัวร์ 77 จังหวัด
ร้านแรปเตอร์